อ่ะโอเคครับจอนาแล้ว
จอนาเหมือนกันยัง
ไปหมดแล้วครับ
อ่าเหมือนแล้วกันเนี่ยเห็นไหมเมื่อปุ่มอังคารป๊บเนี่ยเสาปุ่มอังคารจร ห้ามันขึ้นต้น ห้าเป็นเคหัง นะและเจ็ดเป็นนาวังมันมาชี้อยู่
เห็นครับ
เจ็ดตัวนี้แหละที่มันบอกว่าช้าหน่อยแค่นั้น
แค่
แต่ปูติแล้วถามว่าจะขายได้ไหม นะแล้วก็
จะ จะดูที่รกร้างคือเจ็ดถูกไหมครับเขาเป็นที่รกร้าง
ที่รกร้างห้านี่ที่พัฒนาแล้ว
อ่าฮะห้าเป็นเจ็ดห้าเจอเจ็ด
นะ ห้าเจ็ดเจ็ดเจอห้าดิอย่างนี้เรียกว่าเจ็ดมาเจอห้า
เนี่ยเจ็ดเจอห้าเจ็ดเป็นนาวัง
เจ็ดก็เป็นวันเกิดเขา
ครับ
มันเลยชี้มาแล้วมันก็อยู่ตำแหน่งขึ้นต้นพอดีเดียวกันแล้วบอกว่าจะขายเรื่องที่สมมติขายที่ที่นั้น นะเป็นที่จัดสรรหรือเป็นที่นา
ที่ดินว่างรกร้างที่รกร้าง
อ่าที่รกร้างมันก็สมควรกับดาวเจ็ดกับห้าอยู่แล้วเนี่ยนะมันชี้บอกแล้วนะ เมื่อเจ็ดกับห้าปุ๊บทีนี้ก็บอกว่า ปีนี้โอกาสขายได้ไหมบอกว่าโอกาสขายมีเพราะตั้งแต่เปลี่ยนเมษามาปุ๊บเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
ห้า ห้า
ต้องหาคนนี่คู่คิดทำแล้วนี่ไง ใครล่ะจะเป็นคู่คิดทำให้เขา แล้วก็ดูห้าอีก นี่อาตมาเคหัง นี่ก็ต้องมีคู่คิดอยู่แล้ว สามีก็ได้คนร่วมงานก็ได้นี่ ช่วยกันคิดทำครอบครัวก็ได้ ไล่ไม้ครับที่จะทำช่วยเขาได้มันคู่หมดเลย และห้ามันจูจีก็เจอสาม นะสามเป็นอะไรเป็นลาพังให้เขาเป็นหินะเป็นลาภะให้เขาเอ้ยสวยนี่ เห็นยัง อยู่ที่ลูกก็ได้ เนี่ย ลาภะลาพังเห็นไหมนี่มันสวย จะขายนะถามได้ไหมได้เลยนี่บอกว่าได้เลยนะ
ได้นะครับห้าเจ็ด
นี่ไง ถ้าจะขาย
ห้า
ถ้าบอกเอาเดือนนี้เลยได้ไหมเนี่ยสมมติอย่างนี้นะ เทพบัญชาบอก ก็ไม่เลวนะเนี่ย ห้าเจอสาม
แต่ห้าเจ็ดจริงๆมันเป็นผู้คู่พระคู่โจรนะ
คู่พระคู่โจรที่แต่มันเป็นนาวังไง
คือ แต่ไม่ได้บอกเป็นคู่โชคลาภใหญ่ถูกไหม
เฮ้ยห้าเจ็ดเจ็ดห้านี่แหละถ้ามันทำดีๆคือคู่โชคลาภใหญ่
อืม
มันขึ้นต้นก็เริ่มสะท้อนมาว่ามันจะเป็นคู่โชคลาภใหญ่แล้วขึ้นต้น ได้กินผลไม้ได้กิน
ห้าเจ็ดเจ็ดมาเจอสาม
ใช่ มันตำแหน่งมันสวย
ห้าเก้า
แล้วแบบนี้นะบอกว่า รากฐานเนี่ยสามเจอหนึ่งเนี่ยนี่ลาพังเจอหนึ่งยาตินะ ต้องทำสภาพแวดล้อมหรือญาติไปหาคนที่ มนตรีสามารถพึ่งพาเรื่องเงินทองอะไรได้คุณจะขายขายได้เลยเพื่อนก็ได้ เนี่ยสุภะธนังเห็นยังเนี่ย ตำแหน่งเกษตรมันเลยอ่ะ
ถ้าขายได้ขายได้อาจจะปุ๊บปั๊บเหรอ
ขายได้แบบ ไม่ทันคาดหมายก็ได้สามหนึ่ง ขายแบบปุบปับก็ได้ นี่นะ ทีนี้มันตรงนี้มันมากลายเป็นทำงานเป็นสองเจ็ด
ครับ
สองเป็นกาลกินี
รักษาเดือนนี้
พอสองเป็นกาลกินีปุ๊บมันเจอเจ็ดอย่างที่บอกเงินทองของเหลืองขาวมาเจอเป็นคู่พัดพรากบอกเงินก็ไม่ได้เยอะที่ดินก้อนนี้แทนที่จะทำเงินให้ได้เยอะไม่ทำไม่ได้
ไม่สอง
หรือกลายเป็นที่ที่มองไม่เห็นอึดอัดเพราะดาว มรณะ
ครับ
มรณะมหาบทเห็นยังก็ต้องให้เปลี่ยนปุ่มนี้เปลี่ยนปุ่มนี้เราคลิกดูดิอีกสี่ห้าวันเองคลิกไปห้าวันเลย หนึ่งสองสามสี่ห้า นะห้าวัน ก็เปลี่ยนละเปลี่ยนปุ่มพุธ ปุ่มพุธชักสวยแฮะ ทำไมปุ่มพุธสวย
เออ วงสี่
มันวงสองเจอห้าไง เบียดแล้ว
มันลบเล้าให้ทำ
มันเบียดแล้วเออลบเล้าแล้วเบียดแล้วบอกว่าเอ้ยขายหน้าปล่อยหน้าไอ้เพศนั้นอย่างเงี้ย นะกาลกินีเจ้าที่เจ้าทาง อ้าวไปจุดธูปสิบห้าดอกเหมือนกันอาจจะขายจริงไหม ขายจริงเอาเลยธูปสิบห้าดอกปักเลยมันเบียดให้เราทำแล้วอ่ะ
แต่ยังเจ็ดสาม
ห้าก็มาเจอหนึ่งทุกขังอีกแหละ เห็นยัง
ค่ะ
เป็นเป็นคู่มิตรทุกขังแล้วเงินทองของเหลืองขาวหนึ่งกับสองก็เล็งกันอีก
มันก็ไม่ดี
ก็ได้เงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยละ
และอะไรที่จะบอกว่า อันเนี้ยดูแล้วยังไงอีกห้าวันหรือภายในนี้ก็ยัง
ยังยังไม่ได้ขายห้าวันนี้ยังไม่ได้ขายแต่พูดถึงเดือนหน้าไง
อันนี้คือเป็นห้าเดือนแล้วถูกไหมครับพูดง่าย
นี่ไง ผ่านห้าวันไปแล้วไงก็เข้าปุ่มพุธ
หมูพูด
ๆก็ยังไม่ได้
ก็ยังไม่ได้
ได้ถ้าจะขายคือไม่ได้ได้ เท่าที่อยากได้เงิน
อย่างนี้เราดูเจ็ดสามก็รู้ไหมจากเจ็ดสามก็ไม่สวยแล้ว
เจ็ดสามไหน
ไอตัวในทักษะเดือนเพราะ
ไอ้ทักษะเดือนเจ็ดสามนี่คือวันเกิดเขาชี้ไปคือเขาคิดโครงการคิดอะไรแค่นั้นเองมันปรุงแต่งให้เขาต้องทำเพราะคนอื่นจะช่วยเขาไม่ได้นี่เจ็ดอยู่นี้
คิดอย่างเดียว
แล้วมันก็ต้องทำคิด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 อยู่นั่นอย่างเดียวคิดไปแล้วมันก็ยังทำไม่ได้เนี่ย เนี่ยคิดไปก็ยังทำไม่ได้ยังไม่ได้อยากจะปล่อยอยากจะอะไรก็ไม่ได้มันติดติดอยู่ในสมองติดโครงการอยู่ถึงบอกถ้าคลิกเลื่อนไปอีกเดือนดูดิ
ยังหมุน
อ้าวทีนี้เริ่มเริ่มจะเห็นผลแล้วนะมันดาวคู่เลยไง
ถ้า
นี่ไง
หกหกเรื่องเงิน
หกหกก็ซับมหาโภคะนี่ไง ตัวเขาเองสวยเลย นะหก พังคะนี่มาขึ้นต้นพังคะก็จุดกำเนิดกำเนิดมาขึ้นต้นอย่างนี้ก็โอเคปล่อยได้นะ
เทพแต่เทพบัญชา
ปล่อยเที่ยวนี้เงินทองคุยกันได้เลยนะอยู่ตำแหน่งของมันพอดี เงินก่อนคุยกันรับหลัง แล้วความพึงใจจะเกิด
หกหก
หกหกของเขาขึ้นต้นตรงเทพบัญชาด้วย
อ่าหัวเสาไม่ใช่ขึ้นต้นหัวเสาเลย
อันนี้ก็คือ อ่าใช่ตรงเทพบัญชาหัวเสาเลยแสดงว่าของเขามีโชคลาภ
เทพบัญชาหัวเสาเลยแล้วแล้วมันปุ่มนี่คือปุ่มหนึ่งไงปุ่มหนึ่งเป็นทันนังนี่ไง
มันหนัง
เอ้ยโอกาสเห็นเงินมาเป็นมหาสิริโชคมนตรีอย่างนี้มีโอกาสเห็นแล้วนะ
เดือนอะไรกันนะเดือนเจ็ด
นะ สิบเก้าศูนย์เจ็ด
สิบเก้า
ก็เดือนหน้า
ก่อนวันเกิดตัวเองนั่นแหละ มีโอกาสบอกว่ามีโอกาสเลย
อันนี้คือแล้วจะรู้ได้ไงคะว่าเขาโชคมาจากการขายที่ดินหรือว่าจะเป็นโชคลาภลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูยังไง
เอาเมื่อกี้เราดูเรื่องที่ดินอยู่แล้วไง
อ่ะ
เคหังที่เขาจะขายนาวังเราพูดเรื่องนี้เราเจาะจงมาแล้วไง
ห้า ค่ะจะ
เจาะจงมาแล้วเราเพียงแต่ดูว่าเดือนไหนจะเหมาะและมันจะปล่อยออก
อ๋อ
นะดูทางนี้ทีนี้เราก็ดูฤกษ์เพราะว่ามีเวลาเกิดแล้วก็ดูฤกษ์ ไอ้นี่มาทับแล้ว ทับสุขบรรเทาทุกข์ที่เศร้าหมองก็แสดงว่าไอ้อยากจะปล่อยช่วงนี้โอเค
อืม ไม่แต่ว่าตอนนี้
โอเคปล่อยได้
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าตอนนี้ไอเนี่ยให้เขาเช่า อันนี้ก็ขายไม่ได้เลย
ให้เขาเช่าก็ได้ก็ได้เงิน
อืมยังไม่เช่าช่วงนี้อะคะ
ทรัพย์นี้ก็อยู่เราแบบยืดเยื้อ
ยืดเยื้อ ก็แสดงว่าให้เขาเช่า
ได้กินผลไม้ไปเรื่อยๆก็ได้เงินทองของเราก็คือในนี้บอกว่าเดือนนี้ก็คุยกันไง
ก็อยากได้ คุยกันอ๋อ
เนี่ยเพราะที่นี้จันทร์ก็เป็นที่
ค่ะ
ธาตุดิน
ห้าสี่จัง
ธาตุดินมาเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยสิ่งนี้ถูกไหม
ค่ะ
เห็นยังอันนี้ก็ที่ พ่อเคหังอาชีพเป็นอาชีพเอาเงินทองมาเนี่ยมันก็อยู่ติดดานติดดานก็มีสองจิตสองใจ
ก็คือได้เงิน
ติดดานคือสองจิตสองใจนะ
ถ้าจะให้คำว่าปล่อยได้คือเฮ้ยปล่อยเลยสวยมากเพราะอย่างนี้มันก็ยังไม่แต่ว่าสวยไหมมันก็
ยังนะ
มันก็ไม่ได้สวยร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
แต่ว่ามันเป็นติดห้าเจ็ดห้าเจ็ดก็คือกินยาว
แต่ไม่ใช่ไม่สวยร้อยเปอร์เซ็นต์มันมันโดนแรงบีบมาจากตรงนี้ก่อน
นี่มันอยู่อายุเท่าไหร่
เสวยเนี่ย
สวยถึงเออ
หกสิบสามถึงหกสิบแปด
สิบปีนี้ได้เท่าไหร่
เนี่ยมันมีเวลาตั้งหลายปีที่จะขาย
นี้หกสิบ
ก็ยังแสดงว่าช่วงนี้ปีระหว่างแค่ช่วงนี้
อ๋อที่ แล้วมันเป็นภูมิหนึ่งคือภูมิที่ได้ทำให้ได้เงินถูกไหมครับ
ใช่
อย่างนั้นถ้าเกิดว่าผมจะหา
แล้วก็เลื่อนเป็นปีๆเอาแล้วก็เลื่อนเป็นปีๆไปเดี๋ยวอ่ะ
จังหวะที่ดีๆแล้วก็ค่อยเลื่อน ต้องเลื่อนเป็นยังไงเดือนไม่น่าได้เพราะเดือนดูแล้วมัน
เดือนไม่ได้
แล้วก็เลื่อนหลังวันเกิดเขาก็ได้ขึ้นไปอีกสองเดือนอย่างนี้สมมติเนี่ย หนึ่งสอง
อ่า
อ่ะเนี่ยนี่ก็เลยวันเกิดเขาแล้วอ่ะเลื่อนไปอีกวันแล้วกันให้มันแน่ใจว่าวันที่ยี่สิบศูนย์เก้าอ่ะเลื่อนไปอีกเดือนนึงละ นะพอเลื่อนไปเดือนปุ๊บเห็นไหม
หัวเสาเหมือนเดิม
มันก็
เหมือนเดิม
สวยเหมือนเดิมตอนนี้นี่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 หกสามก็มูลละที่อยู่ที่ทำกินอาศัยแล้วนะมหาโภคะแล้วนะที่ตัวเองเฝ้าฝันหวานหวานไอหวานไว้แล้วอะไรพวกนี้นะเนี่ยนี่ก็ตรงกันอีกนะ
อืม
เนี่ยคุณจะปล่อยไม่ปล่อยตอนนี้นะตอนนี้เป็นมนตรีแล้วนะ
มนตรีแล้วดีขึ้น
มีจังหวะแล้วนะมีจังหวะที่ดีขึ้นแล้วนะ
จังหวะปีหน้า
หลังวันเกิดเรียกว่าหลังวันเกิดปีนี้แหละหลังวันเกิดมันเริ่มสะท้อนมานะนี่นี่นี่จะปล่อยไม่ปล่อยจะเอาอยู่ไม่เอาอยู่นี่เนี่ยหกสองอย่าประมาทเลินเล่อ
อ๋อหลังวันเกิด แล้วแต่เขาแล้ว อย่าประมาท
นะ อ่ะทีนี้เราคลิกเลื่อนไปอีกเดือนหนึ่งดูเป็นเดือนเดือนเลยก็ได้
อืม
นะขณะเดียวกันก็ดูทางนี้ทางนี้มันบอกว่ามันอยู่ในเกณฑ์แล้วนะ ปัตตนิมรณะสุภกรรมะเห็นไหมอยู่ที่พฤติกรรมที่เขาอยากจะทำอยากจะขายหรือปล่อย อยู่ที่เขาละ เนี่ยมันอยู่ที่เขาแล้วนะอยู่ที่เขาปุ๊บเนี่ยแล้วมันตัวนี้เนี่ยตนุเสก็อยู่ที่เจ็ดตนุกระดุมพระสัจจะพันธุกปุตตะเนี่ยอยู่กับเขา ดาวเสาร์ กุมลัก นะเอาเราดูทางนี้ดีกว่า
ค่ะ
ทางนี้บอกว่านี่นางวังอยู่ละ
นาวัง
เนี่ยมหาอุปถัมภ์นาวังเจ็ดที่ดินรกร้างที่เขาหวังก็ตัวเขาเองนั่นแหละ หม้อเงินหม้อทองที่เขามี นะตอนนี้มันมีปัญหาที่เขาอยากจะแก้ของมัน นะแก้มาโป้นี่บอกภูมินี่นะ แล้วทีนี้ ที่อยู่ที่ทำกินอาศัยมันขึ้นต้นนะหกหกนะเนี่ยมหาโภคะนะ เนี่ยสักกะมหาโภคะอยากจะทำนะทีนี้ห้าอยู่ไหนห้าก็ติดดานอยู่ดี
ยัง ยังไม่
แต่สองเจ้าที่เจ้าทางบอกมันก็เด่น เพราะมันทำงาน เนี่ยเนี่ยได้จัดระเบียบชีวิต แต่มันก็ไม่ได้เน้นชัดว่าอยากจะปล่อย
ยังไม่ได้ขาย
ไม่เน้นชัดอีกอ่ะไปเดือนไอ้ปีนึงก็ได้
เป็นปีอาจารย์
นะ
การที่
เนี่ยเดือนปี
มันต้องมีล็อกของมันต้องต้องมี
มันล็อกมันจะสวย ล็อกมันสวยปุ๊บขายได้ราคาได้เงิน
มันขายไม่ได้ราคา
นี่แหละปีนี้แหละ
ปีนี้น่าจะปีหน้าที่
ปีนี้แหละหกศูนย์
สวยกว่า
ทำไมว่าหกศูนย์โอ้โห ภูมิ เจ็ดคือตัวเขา เนี่ยมหาอุปถัมภ์นาวังหนึ่งมันหัวเสามันเด่นครับ
มาเลย
เงินต้องเด่น
หนึ่งมหาสิริโชคเลยครับหกครับหนึ่งก็มาหกก็มาสี่นี่ครับมหาโจรนะนี่ระบีบังคับเขาขายแล้ว
ชื่อเสียง ปีปีหน้าน่าจะมีแนวโน้มมากกว่า
โดนบีบบังคับขายแล้วนี่ไงได้จัดระเบียบชีวิตใหม่แล้วเนี่ย ตัวเขาเนี่ยขึ้นไปความคิดความอ่านเปลี่ยนใหม่หมดแล้วเป็นกาลกินีเดิมซ้ำกับกาลกินีเก่าเขาเลยเนี่ย หาโจรเนี่ย
อืม
ไม่งั้นเจ้าตัวก็ต้องปวดหัวเนี่ยพยายักษ์ ไปดูเลยเลือด จะมีปัญหาเนี่ย ไม่ใช่เม็ดเลือดเม็ดเลือดก็ทุกขังทหารน่ะเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวทหารไอ้นี่น้ำเลือด ธาตุน้ำ ที่มีแร่ธาตุเกลือแร่รวมอยู่นี่น้ำเลือด เห็นยังเป็นพยายะเห็นยัง
ก็อาจจะไม่สบาย
ถูกต้อง
อยากจะเลยก็อยากจะจะจะปล่อยไปเลย
ไม่สบายอาจจะว่า
ก็ส่วนหนึ่งนะเลยทำให้เกิดยินหาอะไรสักอย่างก็ได้ให้ให้ระวังเรื่องสุขภาพ
สุขภาพ
เพราะพยายะแต่มันไม่ได้ชี้เป็นตัวทำงานมันดันชี้บอกตรงนี้
อืมมันไม่ได้ชี้ว่าหนึ่งเออถ้าหนึ่งสามมาเนี่ยแต่น่ากลัว
ไอ้หนึ่งสามน่ะผ่าตัด
อืมไม่เกี่ยวอันนี้น่าจะเป็นแค
ไม่ใช่ไม่น่ากลัว่นะบอกแล้วไง ตรงนี้มาไล่มาตัวเขานี่นะเอามานี่นะที่ว่าเนี่ยบารมีเขาอยู่ตรงนี้ไง ตัวนี้
อืม
นี่ไง เนี่ยเอาชี้ไปได้มีไหม เวอร์ชันนี้เราถ่ายไปยังวะเนี่ยนี่นี่ผมทำให้แล้วเนี่ย
ทำแล้วค่ะ
ชี้อ่านดูได้เลยมันบอกแล้วไงมันถึงเวลาแล้วมันทุกขังมันมาทุกขังนานแล้วเนี่ยมันบอกจะเปลี่ยนจะปล่อยอะไรเงี้ยแล้วแต่เขา
ทุกเรื่องลูกอะนะ
ก็ส่วนหนึ่งอ่ะ
ดูแล้วนะทุกเรื่องลูกอะเนี่ย
เรื่องลูกไม่พอก็บอกแล้วไงอาจจะปล่อยที่ไปก็ได้เพราะมันจะได้นั่นก็ได้ นะเพราะมันก็เป็นยาติอ่ะยาก
น่าจะ มันเหมือนกับหลังเก่ามาเล่าใหม่
ก็แล้วแต่ นะ
แหย่เลย
หนังเก่าก่อนนะขออ่านก่อน หกหก
อืม
หกหกจริงๆก็สวยอยู่แล้วอย่างนี้
ไม่เพราะว่าของเขาจะทุบเป็นรอบ
เน่ คือคือแม่นะไม่รู้จักแปลงตัวนี้
ๆเจ็ดสาม
บารมีตัวนี้เห็นไหมเนี่ย เนี่ยบารมีกรรมตัวนี้ อย่างเนี้ยมันรวมกันหมด ระหว่างบารมีตัวที่ปิตานำพาชีวิตเขาเนี่ยสามเจอสองสอง นะสามก็มาเจอนี่อีกเนี่ยสองก็มาเจอสามเนี่ยแล้วก็มาตรงนี้ แล้วมันจะเป็นทางเดินชีวิตที่เรียกว่าลัคนาเดิน อยู่ตรงนี้พออยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยสามเจ็ดคู่เสี้ยนศัตรูเก่า คู่วิบากกรรมเก่าวิบากกรรมเก่าก็มาจากลูกเต้า
ลูกเต้า
ความเป็นอยู่ลาภะที่เขาได้รับมา มหาหินะลาพังและอธิบดีโครงการโครงงานเขาคิดความคิดอ่านเขาก็แยกเป็นสองซีก
ความคิดอ่าน
เนี่ยความรับผิดชอบเขาเลยกลายเป็นสองซีกซีกหนึ่งก็คิดทางบวกซีกหนึ่งคิดทางลบมันก็ลบกันอยู่
ลบเรา
มันลบเขาอยู่แต่แต่เจ็ดมันเป็นปูติตัวเองเนี่ยเป็นปูติ คิดไม่ดีก็บูดเน่าคิดดีก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเดินทางโยกย้ายเนี่ยปูติมันแปลว่าบูดเน่าอยู่แล้วแล้วเขาคิดเนี่ยหินนะปัญหามันเยอะมากเกี่ยวกับหม้อเงินหม้อทองสมบัติเขาเนี่ย นะจะจัดสรรแบ่งปันกันยังไงอะไรเนี่ยมันก็คิดปรุงไปหมด
อืม
เนี่ยมันบีบมาให้เขาคิดเป็นอย่างนั้น แล้วเจ้าตัวเนี่ยอยู่กับความคิดที่ไม่ดี เจ้ากรรมนายเวรบอกเลยไหมเนี่ย
ที่เป็นความคิด
เจ็ดยิงมาเจอสี่สี่เป็นพยายะ
อืม
เป็นอลิ
คนที่มีสี่คนคนที่มีอริกับพยะเลขเดียวกันนี่
เนี่ยทุกข์ใจหนัก
ทุกใจนะ
ได้ทำไงให้เลิกคิด ดาวพุธ
ไปนะพุทธ
น้ำทะเลคือคิดอยู่นะไม่สงบสักทีเห็นยัง แก้ไม่ใช่แก้ไม่ได้ แก้ได้แก้ได้คืออะไร
ได้นะ
อ่าสมมติเราเอาไปจูจีไปขึ้นต้นมันไปเจอหนึ่งใช่ไหม
ครับ
หนึ่งเป็นที่สุดของดาวเจ้ากรรมนายเวรหนึ่งคือพระในโบสถ์
อ่า
พาแม่เข้าวัดบ่อยๆไปกราบพระในโบสถ์พระองค์ไหนแม่ชอบสวยองค์นั้นพาไปบ่อยๆเลยเพราะหนึ่งเป็นสุภะให้เขาจะให้เขาพ้นวงเวียนตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ นี่มหาสีโชคยาติต้องแวดล้อมด้วยสิ่งที่เป็น พระ มหายานก็ได้ถ้าเป็นคนจีนชอบเอาเลย
เขาเขาเขาวัดอยู่แล้ว
เข้าวัดแต่มันไม่ได้ใช้ประโยชน์เต็มที่ เข้าวัดแล้วแทนที่จะเป็นละกิเลสไปเพิ่มต่างหากก็มี
มันอยู่ที่ลูกเขา
ไม่ใช่ก็ต้องมีคนบอกเขา
ห้า
ก็คนบอกไง
นี่แล้วคนบอกตัวนี้ไม่ไม่ใช่ลูกนะ
ครับ
เจ้าตัวเองนะต้องทำเองนะ
อืมมันต้อง
ถ้าในโบสถ์ปุ๊บเนี่ยพระสอนไปทำนั่นอย่างนี้ปุ๊บก็แก้ปัญหาได้ งั้นแก้ปัญหาไม่ได้
สี่หนึ่ง
ตา
สี่
ยตาย
อ่ะ
ผลิต
ลูกมา
เดียว
ดูฟ้าลิขิตนะ สาม พฤติกรรมวิบากกรรมเก่าเขาบวกกับมหาสีโชค บุญใหม่ในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นได้สามใช่ไหมสามก็มาเจอสี่
เป็นสาม ครับ
เบียดใช่ไหม เบียดด้วยเรื่องอะไรสามตัวเขาเองใช่ไหมตัวนี้มหาหินะลาพังก็ลูกละ เรื่องลูกละลูกมาเบียดแล้วสามท่านนี้มีพลังไหมไม่มีสี่นั้นเป็นเกษตรมหาอุดอีกเพราะฉะนั้นไอ้โรคภัยทั้งหลายไอ้ความไม่เชื่อมันอยู่กับเขานานแน่น หนักเพราะมหาอุดเป็นใหญ่
อืม
อยู่นานเกษตร
สี่สี่
หนักแน่น <laughs> มหาอุด เนี่ยนี่จะแล้วจะแก้ยังไงลูกอ่ะ
สี่
สี่ก็ไปเจอห้านี่ไง
ครับ
ห้าก็คือตัวเขาเคหังและใครอ่ะปัตตนิครอบครัวครับ ธงชัยครับสังคมที่ดีๆนี่ไงสังคมดีๆไปสังคมวัดหรือสังคมอะไรเนี่ยไปอยู่ที่สงบเหมือนเนี่ยสร้างที่ดีๆศีลห้ารักษาเข้าไปทำสวดมนต์เจริญภาวนาไป
สา ธุ
มันเด่นไงตัวนี้มันเด่นไง
ห้ากับสี่
ถึงจะหลุดพ้นวงจรได้นี่และลูกเป็นฝ่ายกระทุ้งได้แล้วนี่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  สามจะยิงไปห้าแล้วเนี่ย
ลูกเต้า
แล้วลูกคนไหนลูกคนที่เกิดวันเสาร์ก็เป็นเนื้อเดียวกับแม่
ใช่
ผมเกิดวันศุกร์
ไล่ไป
ใช่วันเสาร์
เราเกิดวันไหน
ผมเกิดวันก็ว่ามันถ้าเกิดในในแผนธาตุเป็นวันศุกร์นะครับ
อ่าถ้าเป็นวันศุกร์วันศุกร์ก็ทาสาก็เหนื่อยกันนั่นเองมีคนเกิดวันเสาร์ไหม
มีปะ
ไอ้โกเกิดวันเสาร์นี่หว่า
จริงเหรอ
มีใครเกิดวันเสาร์
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
โอโอว่าอะไร
เดี๋ยวดู
โอ้โห
มีไหมใครที่เกิดวันเสาร์
ไม่มีโอเกิดวันนี้
อ่ะแล้วไอ้ตั้งไอ้เนี่ยไอ้ตั้งอ่ะ
ใครเกิดวันเสาร์
คนเกิดวันเสาร์
ใช่
หรือเกิดวันพฤหัสก็ได้
รหัสคือห้าใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่
ไอ้ตั้มได้อยู่
ตั้มใช่ไหม
เอาเลยไอ้ตั้มนี่แหละได้เลยเพราะมันเป็นทาสีให้เขา เป็นปัตตานีให้เขาเป็นทางเดินชีวิตให้เขาแล้วก็เป็นตัวนี้วาสนาเขาเองด้วยเป็นเคหังด้วยนี่เป็นธงชัยให้เขาด้วยคนเกิดวันพฤหัสนี่แหละเอามาเป็นตัวสุดของเขา
ใช่
เป็นที่ปรึกษาคุยหาหารือกับเขาได้ เพราะเป็นที่สุขของเขา สุขของฟ้า เป็นหัวเสาให้เขา คนนี้ต้องมีแนวโน้มทางธรรมะก่อนไม่งั้นเอาไม่อยู่ เพราะดาวพุธนี่บอกมันเสียนานเกษตรก็เป็นมหาอุดด้วยและประนี่มาคนนี้เป็นประด้วยถ้าเกิดวันวันพฤหัสเนี่ยของเขาเป็นประเป็นประก็คือว่า เป็นจังหวะจังหวะนึกว่าเส้นประ
อาจารย์เราขึ้นดวงลูกอีกคนได้ไหมทีนี้มัน
อ่าได้ได้ไหม
จะช่วยเขาได้ไหมเพราะว่า เออ
มีปัญหา
ตาม
เออมันก็ยังมันยังให้เอาไม่รอดเลย
อ่า ใช่ไหม
เออ
ไม่ไม่อาจจะว่าเขาเอาตัวเองไม่รอดแต่ว่าเขาสามารถนำพาแม่แล้วก็ให้แม่เนี่ยนี่ได้
มันคนละเรื่อง มันคนละเรื่องเนี่ยคนละเรื่องก่อน
ตอนนี้คนที่นำพาแม่นำพา
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาบอกมาก่อนบอกมาก่อน
เดี๋ยวลองดูลองดูทีละตัว
อ่า อีกคนหนึ่งวันที่สิบห้าเดือนสิบสอง
สิบห้าทับสิบสองทับ
สองห้าสองหก
ตั้มนะ
สองห้าสองหกทับกี่โมง
อ่าเจอละ
สิบสี่จุด
สิบสี่จุดอะไร
สิบสี่จุดหนึ่งห้า
หนึ่งห้า อ่ะ เรามาทาบดวง ทาบดวงแล้วมันจะยิ่งชัด ถ้าไม่ทาบแล้วก็
อือหือ
วิธีทาบดวงนี่นะ สอนให้จะจะนะรุ่นอื่นไม่ได้สอนเลยนะ
ครับ
เพราะนั้นมันจะถึงบอกว่าเราพวกเราจะเป็นเร็ว อ่ะ ห้ากับหก คู่โชคคู่ทรัพย์
อืม
นะ แต่มันมีอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเขาเกิดปีกุล
ครับ
ถ้าหากว่าเราลบด้วยแปด มันก็เหลือ สี่ถูกไหม
อันนี้อะไรเอ่ยสิบสองนะ
เนี่ยเนี่ย สิบสองไง
ปี
อ่าลบแปดมันก็เหลือสี่ถูกไหมล่ะ
อีกทีหนึ่งอาจารย์อะไรนะคะ
อะไรนะเกิดปีกุลไงนี่แหละที่บอกว่าอ่านปีชงกันได้ไหมก็ต้องอ่านตัวนี้ได้ด้วย
ก็คือปีกุล
นะ หมูกับงูใครจะข่มใครล่ะ
งู
งูสิคะ
งูต้องข่มหมู
ใช่ค่ะ
ถูกไหมแต่ถ้ามาบอดาวห้านี่ห้านี่จะมากมันจะแปลไปปีมะโรง
เพราะว่าหักออก
แต่มันโดนหักออกถูกไหมมันกลายเป็นสิบสองลบมันเหลือเหลือ
แปด
ลบเจ็ดก่อนเดลบเจ็ดเหลือห้าไง กับคนเกิดปีมะโรงมันไม่ใช่มะโรงเนี่ยมันปีกุลไง
ลบเจ็ด
เห็นยังเพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าต้องเอากุลเนี่ยเทียบกับมะเสงก่อน หมูยังไงก็กลัวงู
ใช่
อืม
ถูกไหมล่ะเราไม่อ่านห้าก่อนล่ะเราถึงบอกว่ามันเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์กันก็ตีคู่โชคคู่ทรัพย์ที่ฝ่ายปีกุลนี่ต้องเป็นฝ่ายยอม
อ่ะ
นะ
อ่าครับอาหาร
เดือน จิตอารมณ์เขา เป็นดาว
นี่นี่อาจารย์มองห้ากับหกอัตตะนี่คือยังไง
จันทร์ อัตตาคือสมองความคิดเขา
ไปด้วยกันได้
เออ
อ่าเดี๋ยว
สมองความคิดเนี่ยความคิดเขาเนี่ยมันจะไปกันได้ไหม รับกันได้ไหมอันนี้บอกว่ารับกันได้โอเคคู่โชคคู่ทรัพย์รับกันได้นะโดยแล้วใครเป็นฝ่ายยอมใคร
อ่า โอ้
ลูกต้องเป็นฝ่ายยอมแม่แล้วก็พูดอย่างนี้ก็ได้เพราะหกนี่มันเป็นมะเสง อันนี้มันเป็นบิกุลหนู
อันนี้ผมก็ไม่รู้ใครยอมใครอ่ะต่อนะ
ความหมายเดี๋ยวสมองมันจะพาของเขาไปเองเพียงแต่เราธาตุชี้ให้เห็นนะ
อ่า อ่าครับ หกกับสองก็คู่
หกกับสอง
คู่หนึ่งคู่หนึ่ง
นะก็เป็นเขาเรียกคู่สะดวกสบายคู่สำรวยสำอางใช่ไหมเพิกเฉยกันง่าย
คู่เพิกอ่าคู่สนุก
แต่ดาวจันทร์ของคนนี้เนี่ยลูกชายคนนี้เนี่ย
เป็นมูลละ
เป็นมูลละแต่มามูลละมันอ่อนเพราะมันดาวจันทร์แล้วมันเป็นพยายะ เห็นยังเป็นมาตาก็จริงนะโอเคเข้ากับแม่รักแม่อ่าอันนี้ไปตามแต่เป็นมายาอย่างที่บอก นะมันก็ขึ้นขึ้นลงลงแหละมันก็รักจริงมั่นคงอ่ะมันก็ไม่ใช่ก็เป็นไปตามพักๆเวลาจันทร์เพ็ญทีมก็โอเคไงเวลาจันทร์มืดทีมก็ไม่สนใจอะไรเท่าไหร่หรอกนี่ไงแล้วมันก็เป็นพยายะด้วยเห็นไหม เป็นพยายะกับมูลละอย่างเงี้ยเช่น เวลาวางข้าววางของก็วางเกะเกะกะก็ได้สเปะสปะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยก็ได้ เพราะเป็นพยายะบ้านของฉันฉันทำไงก็ได้วางเข้าไปนี่แบบนี้นะทีนี้ก็มาชนกันนี่ก็ถึงบอกว่า อย่าเพิกเฉยอย่าประมาท เนี่ย แม่ จิตอารมณ์เอาแต่ใจตัวก็ได้
เหตุเขาอ๋อเพราะว่าเขาหกตนุ
หกหก
ตะอ่าอัตตะกับตนุ
ใช่มองอนาคตแล้วเขาเห็นเป็นสีสิริมงคลกับเขาเราหก
ตัวเดียวกัน เขามีความเชื่อมั่นในตัวเอง
เพราะนั้นเขามองอนาคตแล้ววันแจ่มชัด ความโลภความทะยานอยากกิเลสตัณหามันรออยู่แล้วจะเดินไปอย่างนี้มุ่งไปอย่างนี้
ดาวหกด้วย
ดาวหก
แล้วเป็นตัวเดียวกันอีก
ใช่มันเลยมุ่งมาทางนี้ นะ ทีนี้มรณะห้ากับเจ็ดนี่แหละคู่พระคู่โจร เห็นยัง เมื่อคู่พระคู่โจรปุ๊บกลายเป็นว่า พระเนี่ยกว่าจะปราบโจรได้ไม่ง่ายแล้ว นี่เห็นยัง
และเป็นตัวเองทั้งคู่ด้วยนะเพราะว่าเป็นบริวาร
เพราะตัวนี้นี่ไม่ใช่เป็นตัวเองทั้งคู่เนี่ยมันเฉพาะส่วนสมองจิตตัวเองไม่เข้มแข็งก็ได้นี่พูดอย่างเงี้ยเพราะมันโดนพยายะ มันอ่อนไปมายาอยู่นั่นน่ะนี่เรา อ่าทีนี้เราก็ดูกำลังดูกำลังไม่พอปุ๊บเราก็ต้องดูตัวนี้อีกว่า ไอ้ดาวห้าของเขาเนี่ยวันเกิดเขาเนี่ยได้ตำแหน่งอะไรดีๆไหมนี่เป็นมหาจักรโอเคสองก็เป็นมหาจักรอีกใช้ได้ทีเดียวท่านี้ หกก็เป็นเกษตรเจ็ดมหาอุดอีกอ่ะโอเคสวยๆทั้งนั้นนี่คือความสวยของเลิกบนฟ้าบอกเขาว่าห้าเขาเป็นมหาจักรเมื่อห้าเป็นมหาจักรเป็นอธิบดีโอ้ยอย่างนี้โอเคทุกขังตัวเอง ในแต่ทุกขังเพื่อให้ตัวเองได้ดีมีโครงการคิดให้ตัวเองเป็นมั่นคงปึกแผ่นสมองความคิดของเขาที่กำหนดมาแล้วเนี่ยถึงแม้จะบอกว่าเป็นปีกุลก็ตามแต่มันจะชี้เป็นดาวธาตุดาวห้าคือพัฒนาตัวเองขึ้นมาให้ได้เนี่ยอาตมาคีหางขึ้นมาเด่นขึ้นมาให้ได้ ตำแหน่งอธิบดีขึ้นมานะสวยสวยปุ๊บอันนี้ล่ะไม่ได้อะไร
ครับ
เจ็ดได้อะไรไหมเจ็ดก็มหาอุดอีกนี่ยิ่งหนักกว่าอีก ทิฏฐิที่ตัวเองยึดไว้ ดาวเจ็ดเนี่ย อืดยืดเยื้ออยู่นั่นแน่มหาอุดใหญ่อีกไอ้นี่มหาจักรไปปราบแล้วเรียกว่าเหนื่อยหนักเข้าไปอีก นี่กลายเป็นว่าโดนแม่กำลาบด้วยจากตรงนี้ เพราะยึดมั่นมากกว่า ไอ้นี่ มันอ่อน ทิฏฐิตัวเองอ่อนกว่าเยอะ นะ สองจะไปปราบหกยากละ เพราะตัวเองมันโดนพยายะทำลาย
ห้าปราบเจ็ดก็ไม่ได้อยู่ดี
ห้าปราบเจ็ดก็ไม่ได้ถูกต้องมีทางเดียวคือแม่ ลดทิฏฐิลงเท่านั้น นี่เรารู้เลยผมปราบกันไม่ได้เพราะไอ้นี่อันเดียวกันอาตมาอาตมาเดียวกันหมด เห็นยังตัวนี้สะท้อนสามตัวนี้เราบอกเลย คนที่นี่ ตัวนี้จริงๆเข้ากันได้ไหมคู่พระคู่โจรครับ
คน ก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
เอางี้อาจารย์ ด้วยดูจากเนี้ย
อืม
คนคนนี้ลูกคนนี้ก็ไปช่วยแม่ไม่ได้เพราะว่าแม่ดาวใหญ่มาก
ทีนี้จะช่วยได้ดูตรงไหนต้องดูขันธ์ห้าเขา
นะครับ
อ่ะขันธ์ห้าเขาตรงนี้เราก็ดูว่าเลขเจ็ดได้อะไรนะเมื่อกี้ เจ็ดก็มหาอุดเหมือนกัน เห็นยัง
ครับ
แม่ก็มหาอุด
อืม
ขันธ์ห้าของเขาคือเจ็ดครับ เจ็ดเป็นทันนังแต่มันดันเป็นอลิ ตัวเดียว ที่ทำให้เขาขาดความเชื่อมั่น เมื่อเป็นมหาอุดขันธ์ห้าองค์ประกอบของเขารวมแล้วเข้ากับวันเกิดของแม่ได้สบายบือ เจ็ดเจอสี่เห็นไหมนี่แม่โดนพยายะทำลายอีกแล้ว ของเขาเจ็ดเจอสามครับ เป็นคู่สมบัติคุณมีวิริยะความเพียรและความอดทนพอไหม
สามเจ็ด
นะ เจอสามก็ไปปุ๊บสามเป็นขุมทรัพย์ ดิ้นรน กระตือรือร้นขยันทำเนี่ยหม้อเงินหม้อทองเป้าหมายที่เขาหวังไว้ทาสียอมเหนื่อยโอกาสรอเวลาโอกาสเท่านั้นเลาะเลาะแก้ปัญหาไปเนี่ย สั่นสะเทือนคือปฏิกิริยาทำไปทำไปเป็นลาผังให้เขาลาภผลให้เขาตัวนี้คนนี้เท่านั้นครับ เพียรเข้าไปเถอะ เอาแม่อยู่มือแล้วกัน
เอาอยู่แล้ว
ยอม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 อ่ะยอมไง
ถ้าเขายอมตลอดเลยว่าเขาไอ้นี่แม่แล้วแม่จะเชื่อแม่แม่จะไปเอียงเอ็นทางเขาไง
ยอม มันจะค่อยๆมาเอง
แต่ว่าของเขาเป็นบูดเน่าไง
เพียรเข้าไป
บูดเน่าคือตัวตัวเขาเองต่างหากที่เบื่อหน่าย
แม่นี่แหละตัวบูดเน่า
นั่นแหละ
ไม่ใช่ตัวลูกคนนี้
ไม่ตัวลูกอะค่ะเขาตะกี้เป็นคู่บูดเน่า
ตัวลูกเขาเป็นธงชัย ตัวบูดเน่านี่คือตัวนี้
สอง
มันท้อก่อนไง
อืมใช่เขาเบื่อเขาเบื่อหน่าย
เบื่อท้อพยายามเล่นงานไง
เขาเบื่อหน่ายก่อนไง
จันมันมายาไงแต่เดี๋ยวก็ฟื้น
ไอ้นี่เดี๋ยวร้ายอะ
เดี๋ยวก็ฟื้นเพราะมายาดาวจันทร์ เห็นไหมทีนี้ก็ เลาะยังไงให้เขา
ให้เขา
อดทนและความกาลกินีเนี่ยมันจะอดทนเป็นเลิศได้นะอดทนแบบผิดปกติขึ้นมา
อดทน
แล้วดาวเจ็ดจริงๆก็ดาวอึดๆอยู่นะ
อึ
เออแต่มันกาลกินีแล้วเป็นอลิ
เดี๋ยวว่าถ้าเป็น
มันเลยทำให้เขาไม่เชื่อมั่น นะ
แต่คู่นี้
นี่คือความไม่เชื่อมั่นเขา
คู่นี้ยากนะ
ยาก
ยากนะ
ก็ยากไงดาวเสาร์ก็บอกแล้วไงยาก
ยากแต่ถ้าเกิดทำแล้วมันรุ่ง
ด้วยด้วย ด้วยด้วยการจะไปปรับตัวลูกเองก็ค่อนข้างยากอยู่แล้วเจ็ดเองก็ ยากพอควร
เจ็ดกาลกินีไงแต่นี่นี่นี่อย่าลืมนะ
เออ
ไอ้คู่พระคู่โจรนะ
ไอเนี่ย
ของเขาพอดีมันไม่ออกคู่พระคู่โจรหรือเปล่า มันมาออกช่วงนี้ นี่ไง
ช่วงนี้แหละพี่
ช่วงอายุเสวยสามสิบสองถึงห้าสิบสองนี่แหละ
คู่พักคู่โจร
มันคู่พระคู่โชคลาภใหญ่อยู่นี่พระไปหาโจรนี่มันยากแต่โจรมาหาพระนี่มันง่าย ง่ายทำยังไง จากบวช จริงๆ เพราะห้ามันหัวเสามันเด่นเจ็ดเป็นมหาอุด จับบวชเลยแล้วหนึ่งมันสวยอย่างที่บอกพระในโบสถ์นี่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งใช่ไหม ล้างกาลกินีตัวนี้ขันห้าเขา จับบวชเลย
นี่
เอานี่เราพูดถึงเนื้อธาตุธรรมะ